ก็ดีบ้า
เพศหญิงมีหน้าที่อะไรทำงานบ้านนะแต่คุณเธอคุณเธอทำงานบ้านเป็นไหม
ไม่
ดูฮะดูแต่ว่าสลับกันนะคือยุคนี้มันก็สลับกันได้ครับผมหลายอย่างที่ผันกันไปตามยุคแต่ว่าโดยรวมแล้วยังไงผู้หญิงก็ต้องการคนดูแล
อืม
และในหลายๆด้านนะอันนี้คือสื่อ
แล้วนกเขาทำแต้มคือน้องอาจจะงงว่าพี่กิฟชอบพี่นกได้ยังไงนะคะ ก็พี่นกเขาแบบเขาไอ้นี่มากตอนอยู่ทะเลเขาก็แสดงความแมนให้พี่ได้เห็น น่ารักมาก คือแบบ ไม่รู้อะไม่รู้นกคิดอย่างนี้แต่พี่เห็นแล้วพี่ก็สังเกตนะ
อืม
เออแบบ นก คือตอนนั้นนะคะ น้ำมันหก คือพี่พี่จะเปิด น้ำเทอะตอนถือมามันกระแทกกระเทือนอะไรกันก็ไม่รู้คือคือพี่ก็ไม่ได้ตั้งใจอะทำน้ำหกอะพี่ก็ยืนอึ้งโอ้ว่าตัวเปียกแวซี่มันหมดเลย แล้วสิ่งที่ W ทำก็คือดุพี่ว่าทำไมทำอย่างนี้ไม่รู้เรื่องเลยมันต้องค่อยๆเปิดเปิดเสร็จแล้วก็ต้องแบบ ต้อง ถ้าหากมันจะซ่าพุ่งก็ต้องรีบปิดทำไมทำอย่างนี้นู่นนี่นั่นคือดุพี่นั่นแหละ เออแต่สิ่งที่นกทำก็คือหยิบผ้าคีริ้วมา แล้วก็ดุพี่เล็กน้อยพอประมาณว่าบ้องจริงๆเลยอะไรสักอย่างแล้วก็บอกให้หลีกหน่อยครับ แล้วก็เช็ดให้เลย เราจะเลือกผู้ชายที่เขาดูแลเราหรือเปล่าอ่ะจริงวะ นี่ก็ได้นี่ก็ได้หนึ่งแต้มไปแล้วนะ
อ่าแต่พูดตามหลักนะอันนี้เป็นสิ่งที่บ้านตั้งแต่บ้านเลยนะเรียกยันบ้านเลยตั้งแต่สิ่งที่พ่อแม่สอนกันมาครับผม
อือฮึ
จริงๆอันนี้
สอนว่า
คืออยู่ที่ว่าใครจะสอนกันหรือเปล่า
อะไรอะคะ
เวลาน้ำหกให้เช็ดฮะไม่ใช่เช็ดและตักเตือนไม่ใช่ให้ด่าน้ำหกนะฮะเช็ดและตักเตือน ไม่ใช่ให้ด่าจริง
แล้วก็แถมนกนะคะ เอ่อ ติงต๊องด้วย
ๆหืมอะไรนะ
ไม่มีอะไรค่ะ
อะไรนะอะไรเสียงกระตุกไปนิดนึงแต่ได้ติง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 ได้ติงติง
ไม่มี ติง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 
ติงตองหรือเปล่าใช่ไหมบอกมาคุณเธอ
ติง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 
บอกมา
ติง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 
นี่แต่ว่าสิ่งที่อัศวินดับเบิลทำกับผมได้ผมไม่พอใจที่สุดนะฮะ
ติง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 
รู้ไหมเรื่องอะไร
นี่อะไรคะ
คือวันนั้นครับทุกคนต่างมีหน้าที่ของตนเองฮะแต่จะมีอยู่สองคน ที่อ่าภารกิจส่วนตัวของพี่กิฟต์อันนี้ถือว่าไม่นับแล้วกันอ่าเหลืออยู่คนเดียวฮะ พี่ครูพี่โซละอยู่เล่นอาจจะเรียกว่า คือมันก็แบบเออผมไม่รู้สิ มันแบบเหมือนมีหน้าที่ของตัวเองมันแบบไม่ว่างอ่ะมือไม่ว่างอ่ะเรียกง่ายๆแบบนี้ดีกว่ามือไม่ว่างเออ
อืม
แต่ว่า ผมกับพี่กิตไปจุดเตาเว้ยเตาสำหรับทำสเต็กสุดยอดไปเลยครับ ซึ่งรู้ไหมผมใช้อะไรเป็นเชื้อเพลิง
ใช่แบงค์ร้อย
เดี๋ยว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  คือใช้ก็ได้ ไอจานฟอยล์อ่ะจานที่มันแบบเป็นพลาสติกแล้วเหม็นๆน่ะ เผาแล้วโคตรเหม็นเลยอ่ะแต่ว่าก็ต้องใช้อะเพราะว่าตอนนั้น
อืม
ไม่ได้ซื้อเชื้อเพลิงมาซื้อมาแต่ถ่านนะ
อืม
แล้วแบบอ่ามาต้องนั่งมานั่งพัดอ่ะนั่งพัดพัดแล้วพัดอีกพัดแล้วอีกจนกว่ามันไฟมันจะติด นึกสภาพประเด็นคือไม่มีใครมาช่วยครับไม่มีใครมาช่วยไม่เท่าไหร่อ่ะผมแบบอ่าในเมื่อไม่ว่างกันก็ไม่ได้เคืองไม่ได้ อะไรนะแต่ว่าคนที่ว่างอ่ะผมเคืองคนที่ว่างคนที่ว่างมีอยู่คนเดียวฮะ พี่กิฟต์กำลังไดร์เป่าผมอยู่เพื่อให้ผมแห้งเออหลังจากเล่นน้ำสระน้ำกัน
อืม
ไม่สิพี่กิฟต์สระผมใช่ไหม
ใช่พี่สระผมมันแล้วมันดึกว่าผมพี่เป็นคนผมหนาผมยาวมากค่ะกว่าจะเล่นน้ำกันช่วงบ่ายเออช่วงเล่นน้ำก็เหมือนกันจะไปช่วงเล่นน้ำขึ้นจากสระปุ๊บ
อะไร คือก็ต้อง ง่ายๆคือเป่า ช่วงเย็น
คือมันมันพี่ไม่เคยคิดเลยว่าเกิดมาจะเคยจะได้เจอ moment นี้เนี่ยไอ้ขึ้นมาจากสระน้ำแล้วมีผู้ชายสองคนเอาผ้าขนหนูมาแย่งกันเช็ดหัวเนี่ยแม่ง
ประเด็นคือผมยอมวิ่งเข้าไปใน บ้านพักฮะที่มันหนาวๆนะโคตรหนาวเลยเน้นย้ำว่าหนาว
หนาวมากค่ะบ้านพักติดแอร์ทั้งหลังนะคะ
อ่า แล้วคือแบบเปิดแอร์เต็มที่ฮะ ส่วนผมวิ่งเข้าไปเอาผ้าเรียบร้อยครับลงมาเอามาให้พี่กิฟต์ครับผมเช็ดเช็ดให้นิดหน่อยที่เหลือจะให้ผู้หญิงเช็ดเองนะคือแบบเราเช็ดเราก็กลัวเจ็บหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เออ ถูกไหมคือการที่
อืม
moment ที่เราเช็ดหัวให้ ผู้หญิงมันก็โอเคมันอาจจะดูแบบน่ารักเออ แต่ประเด็นคือถ้าเกิดเราเช็ดหัวแรงไปปุ๊บหัวคือจุดที่เปราะบางเหมือนกันนะบนหัวผู้หญิงเพราะฉะนั้นระวังแบบต้องระวังเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าคนที่เอาผ้ามาคือผม คนที่จู่ๆก็หยิบผ้าไปเช็ดเช็ดหัวนะคือผมเอามาโปะแล้วเช็ดให้นิดหน่อยไง เออ แต่ว่าคนที่หยิบผ้าไปเนี่ยอัศวิน ดับเบิลครับผม
มีมีสองผืนอะตอนนั้นเลยกลายเป็นว่า moment ที่นกกับ W ช่วยกันเช็ดหัวพี่งงมาก
อ๋ออีกผืนหนึ่ง อันนั้นเห็นเอาไปเช็ดตัวอยู่ฮะผมเลยไม่ไม่นั่นไง
อ่า
แต่จู่ๆก็ขึ้นมาหัวได้ไงอ่ะคุณเธอ
ไม่เห็นเป็นไรเลย
เช็ดตัวอยู่ขึ้นมาหัว
อ่ะเช็ดตัวอยู่แล้วขึ้นหัวไม่ได้เหรอคะ
เอ้า คือแบ่งแยกในอยสิคุณเธอ
อ้าว
บางคนเช็ดตูดแล้วไม่เช็ดหัวเนี่ยนะเจริญ
อืม
อืมเล่าต่อเล่าต่อไอ้ตรงที่ผมไม่พอใจที่สุดฮะคือจุดเตาเสร็จ ครับผม นี่ ตอนแรกตะแกรงมองหันไปมองตะแกรงฮะมันแบบเละมากมันเป็นของคาบจากคนคราวก่อนนะฮะ
อืม
มาแล้วยังไม่ทำความสะอาดเออผมก็เอาไปล้างครับพอเดี๋ยวเปิดประตูปื๊ดเข้าไปนะพี่กิฟเป่าผมอยู่โอเคสวัสดีครับพี่กิฟเป่าผมแบบชิวๆนะประเด็นคืออัศวินดับเบิลกอดขาอยู่ครับผมสุดยอดไปเลยอะในขณะที่ผมกับพี่กิตนะ กำลังทำแบบเตรียมสับทำอาหารเย็น เอ่อเอนเดอร์กับใครกลุ่มหนึ่งจำไม่ได้นะกำลังทำอะไร เอออะไรนะจำไม่ได้ นั่นแหละฮะทำอาหารอยู่เหมือนกันพี่โซล่าก็ทำอาหาร อืมผมกับพี่กิตก็มีหน้าที่
โซล่ากำลังทำสเต็กไอ้นี่อยู่ค่ะสเต็ก
อ๋อเล็กปลาแซลมอนเนาะ
ใช่ค่ะส่วนเอนเดอร์กำลังทำพิซซ่าอยู่
อืม
อ่ะ
แล้วก็พี่โยชิก็อยู่กับแฟนโอเคไม่นับอันนี้ก็ถือว่าแบบมีหน้าที่ของตัวเองไม่งั้นโดนแฟนตบตาย
เขาทำมาม่าผัดอยู่ค่ะโอเค
เออมาม่าผัดเหรอ
ใช่ใช่
คือทุกคนมีเอาเอาง่ายๆดีกว่าทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองอะ
อืม
แต่คนที่ไม่มีหน้าที่ เลยนะแล้วนั่งกอดขาอยู่คืออะไรครับ ทุกวันนี้ผมก็ยังถามแบบถามในใจตัวเองมันทำอะไรมันวะ ช่วยก็ไม่ช่วยหาอะไรก็ไม่หา และคือพี่กิฟ ได้เป่าผมเสร็จแล้วฮะออกมาให้กำลังใจผมกับพี่กิตนะ นะ
<laughs> ออกมากิน
มากินด้วยคือใครออกมาผมจะแบบตัดให้หมกหมกเม็ดฮะตัดให้นิดหน่อยครับผม คือบอกไว้ตรงนี้เลยว่าหมกเม็ดจริง
เอาก็กินถ้าจริงๆควรจะกินตรงนั้นแหละ
เข้าใจโมเมนต์ด้วยที่ว่า ย่าง
ย่างเสร็จมันต้องกินตรงนั้นเลยฟิน
สดใหม่ๆอยากให้ทุกคนมานั่งกินตรงนั้นอ่ะเออ่
ใช
มันฟินนะแบบย่างเพิ่งเสร็จใหม่ๆร้อนๆแล้วมันเนื้อนุ่มมาก
อืม
แต่ไม่มีใครออกมาฮะมีออกมาให้กำลังใจก็ตัดแบ่งไปแบ่งโอ้โหโคตรอร่อยสุดยอดนะฮะบอกเลยตอนนั้น
ใช่
แต่สรุปแล้วก็ไม่มีใครออกมาฮะแล้วพี่กิฟออกมานะฮะ ก็นั่นแหละฮะอัศวินดับบิลนะฮะออกตามมาด้วยนะขอบคุณครับกำลังใจกูต้องการคนเดียวนะไม่ต้องการของแถม
เขาออกมาแป๊บเดียวนี่แล้วเขาเอาเข้าไปอีกบ้านหนึ่ง
ออกมาแป๊บเดียวไงแต่ว่าคือพี่กิฟไม่สนใจเขาไง
เอ้าก็ต้องช่วยพี่กิดย่างก็มันมีที่คีบแค่สองอันฉันก็นั่งเป็นกำลังใจไง
อืมเปล่าคือเข้ามายืนสักพักหนึ่งสักห้านาทีได้มั้ง
ไม่ถึง
รู้แบบ ไม่ถึงห้านาทีแต่ว่าเกินสามนาทีแน่นอน
อืมประมาณนั้นละมั้ง
เราใช้ไฟย่างนานอยู่นะ ต่อชิ้นหนึ่งอ่ะ หลายไฟมันประมาณปานกลางก็เถอะ คือออกมาให้กำลังใจฮะผมเด็ดตรงไหนรู้ไหมผมไม่แบ่งให้เขาครับแกล้งแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
มีอย่างนั้นด้วยเหรอฉันไม่ได้สังเกตเลยอ่ะ
เอ้าพี่กิฟมาเองมาพวกนี้ผมตัดแบ่งให้ไม่สังเกตเหรอ
อ๋อ
แต่ว่า กับมา ไม่ตัด
ตัดเอง อยากได้ตัดเองอะไรเงี้ย
ตัดเอง
แต่เสียดายอ่ะพอเอาเข้าบ้านไปแล้วอะรสชาติมัน
มันหนืด
drop ไปเยอะเลยอ่ะ
ไม่ดอกไม่อร่อยเลยดีกว่าเรียกอย่าง
มันแห้งแล้วแข็งด้วยอ่ะสู้กินตอนเสร็จๆใหม่ๆไม่ได้เลยอ่ะคนละเรื่อง แต่ไม่ได้ทำไงได้เนาะเกมไม่สบายต้องไปกินในบ้าน
ใช่
อันนี้เป็นเรื่องสุดวิสัยค่ะ อ๋อใช่แรกๆพี่พี่กิจเขายังไม่ยอมรับนกนะคะ
เรื่องสบาย
เพราะว่านกอืมนกเพราะนกเพราะอะไรอ่ะ
อ่าอันนี้อย่าเล่าดีกว่า เพิ่งนึกได้ มันเป็นปัญหาส่วนตัวนิดนึงครับผมปัญหาที่ผ่านมาแล้วฮะอันนี้ผมจะไม่ขอพูดว่าปัญหาอะไรนะแต่ว่าพี่กิบตอนนั้นรู้สึกไม่ชอบผมประมาณนั้นแค่นั้นแหละ
อ๋อ อืม คือตอนแรกๆก็แบบอืมยังไม่โอเคกับนกละค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้สนิทยังไม่ได้รู้จักอะไรด้วยเยอะด้วย อืม
และอย่างมันมีเรื่องเก่าๆมาฮะเรื่องปัญหาตอน
เรื่องที่นกเกเรอะ <laughs> ไปแอบดูกางเกงใน ของพี่เกดอะไรอย่างงี้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โคตรเสื่อมแย่
<laughs> เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ หรือว่าที่เกดบอกว่าทำไมนกหน้าตาเหมือนทศพลพี่กิตก็เลยคอมเมนต์เอา
เดี๋ยว
เกดบอก นกหน้าตาเหมือนเคภูภูมิเลยอ่ะ พี่กิตก็เลย หมั่นไส้ หลังจากที่พี่กิตได้รู้จักกับนกมากขึ้นพี่กิตก็รู้สึกว่านกนิสัยโอเคเออซึ่งพี่ว่านกจริงๆแล้วนิสัยไม่โอเคเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่านกอะนะ ชอบ หลงตัวเอง
หรือไม่หรอ เดี๋ยวไปแปลงโฉมหน้าฮะแล้วเปลี่ยนหน้าเป็นอ่าคุณเดชพลนะ
จะแปลงโฉมนี่หมายถึงว่าจะแต่งหญิงอะไรเงี้ยปะ
ตัดทำทิ้งอะไรเงี้ยถุย
อ๋อแล้วอยากจะลองแปลงแต่งหญิงใช่ปะคะ
ไม่เอาไม่แต่ง
ทำไมอะ
แต่งทำเพื่อน่าเกลียด
รู้ได้ไงยังไม่ได้ลอง
ไม่ลองไง ผมไม่ลอง
ไม่ลองก็รู้ได้ไงคะ
ประมาณนี้เนาะ แต่ว่ากังหันลมนี่เป็นที่ไว้พวกนั้นวะฮะ ทำกล่องไว้ไหม กล่องเดี๋ยวค่อยมาคราฟใส่เนาะ
อืม อืม
ถ้าถือเป็นของที่เราหาได้
ใช่ค่ะ โอเคเราได้ ได้โรงนานะคะ กับกังหัน ต่อไปก็เดี๋ยวจะทำ
หน้าตา
โรงแล้วควรทำโรงสีด้วยนะจริงๆ
จะลงสีโดยรวมไม่ไม่จำเป็นนะเอาเป็นลงหน้าเรือนาเพาะเลยเดี๋ยวคืออะไรวะกูทำงานกันเหนื่อยๆกับพี่
เออ อันนี้ อันนี้ อันตอนนี้ด้วยค่ะ ตอนที่จะไปนั่งแพเอ๊ะนั่งริมทะเลกันอะ
อืม
คือพี่แบบเสียใจมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาอะไรทำอะไร ไม่ต้องขั้นหรอกค่ะ ไม่ต้องขั้น
อ๋อ อืมเล่าต่อเลยอะไรริมทะเลอะฉันนั่งอยู่ริมตลิ่ง
แปลกใจจริงนกไม่กินเหยื่อตื้อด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 ื้อ
ผมเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ย
นกเป็นเกย์ เอา cobblestone แปะทีค่ะ เอ๊ะฉันจะเล่าอะไรให้ลืมเลยเธอมาถามฉันเรื่อง cobblestone อะ
ทะเล
อ๋อ ตอนไปนั่งริมทะเลก็คือ นกนี่ถึงกับแบบโมโหจนออกไปซื้อ
ไม่ตอนพเอ่อนั่นฮะ ตอนแรกตอนแรกก็ไม่ได้หกโมโหมากแล้วแต่พอไปพิพิธภัณฑ์ก่อนไปทะเล เรื่องมันเกิดตรงนี้
ตอนไปพิพิธภัณฑ์โอเคนะมีความสุขดี
เทียบอ่าแค่ว่า พี่เกตบอกว่าพยายามแบบอยู่กับทุกคนด้วย
โดนโดนเกตงอน เกตงอนบอกว่า ฉันโมโหนะกิฟ อะไรเธอจะอยู่กับนกตลอดเวลาแบบนี้ เธอสนใจเกตบ้างไหม นกทำไมทำไมนกต้องแย่งกิฟไปจากเกตแล้วเกตก็ฉันไม่คุยกับเธอแล้ว แล้วก็เดินหนีกิฟไปเลยกิฟแล้วลิงเป็นง้อ <laughs> ไม่ได้นะคะ เราจะมีแฟนเราหรือเราจะชอบใครเราก็ต้องยังยังต้องแคร์เพื่อนอยู่นะคะ อย่าให้เพื่อนรู้สึกน้อยใจไม่ได้ เกตเราขอโทษ
คือแบบพิพิพิธภัณฑ์นะ อันนี้ขอถามน้องๆเลยฮะระหว่างของค่า ทางเรียกว่าอะไรดี เรียกว่าอะไรนะอ่าทางกายกับค่าทางใจอะไรมีผลมากกว่ากันฮะระหว่างค่าทางกายนะคุณจะได้ของชิ้นใหญ่เป้งๆแต่มันไม่ใช่ของที่คุณอยากได้กับ
ไม่นะฉันจริงๆฉันก็อยากได้แหละ
ค่าทาง
แต่ว่าฉันรู้สึกว่าฉันซื้อเองก็ได้ แต่ว่า
ก็ใช่ไงคือแบบมัน
ฉันก็เลือกที่จะไม่ซื้อเพราะว่าห้องมันจะเต็ม
เอามันจะเต็มแล้วก็อีกอย่างคืออะไรคุณเธอ
อย่างคือคือเอาจริงๆพูดตรงๆเลยก็คือวันที่ไปพิพิธภัณฑ์นะคะ มันจะมีของฝากอยู่ มุมของฝากนั่นเองนะ ซึ่ง ตอนแรก เพื่อนๆคุณพวกคุณครูอะค่ะคุณครูโซล่าอะไรพวกเนี้ยค่ะ ก็ถามคิดว่า กิฟอยากคุณกิฟคุณกิฟชอบอะไรคุณกิฟว่าผมจะซื้ออะไรให้กับผู้หญิงดีอะไรเงี้ยเออกิฟก็บอกหืม อะไรเหรอเราก็ไม่รู้อะเราก็ไม่ได้อยากได้อะไรอะไรเงี้ยเออเราก็ไม่ได้เป็นของที่อยากได้แล้วพี่ก็บอกว่า แล้วพี่ก็บอกว่าอ๋อจะว่าไปนะ ถ้าจะเหมาะกับเราแล้วก็สิ่งที่เราอยากได้ที่สุดในนี้นะคะ แล้วพี่ก็เลยชี้ไปที่ตุ๊กตาตัวใหญ่ที่สุดราคาแพงที่สุดในร้าน แต่มันก็ไม่เท่าไหร่นะไม่กี่บาทเองก็สี่ร้อยประมาณสี่ร้อยบาทเองอะ แต่มันตัวใหญ่ที่สุดไงในของ แล้วก็ราคาแพงที่สุดในบรรดาของฝากแล้ว
ใช่
อืม แล้วก็แล้วก็ก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรแล้วพี่ก็มองว่าอุ้ยแต่ว่ามันแพงแล้วใหญ่ที่สุดในร้าน
นี่ฮะ คือ
แพงที่สุดในร้านแต่มันแค่สี่ร้อยเองนะ
คือมันไม่มีความจำเป็นเอาง่ายๆมันไม่มันไม่มีความจำเป็น
เดี๋ยวดิฟังก่อน ฟังก่อนเสร็จแล้วพี่ก็คิดว่าเอ้ยมันแค่สี่ร้อยเองนะ เออ จะซื้อดีไหมวะ ตอนนั้นพี่คิดว่าเอ้ยซื้อดีไหมวะ ซื้อเองดีไหมวะ แล้วพี่ก็คิดไปคิดมา เฮ้ย แต่ว่าบ้านเราของเยอะแล้วนะ เราว่า พอพอดีกว่ามั้ง นกทำอะไรเนี่ย
อ้าวเห็นคุณเธอเจาะทาง
อ่ะนี่ อันนี้แหละว้ายทะลุเข้าไปข้างในแล้ว
ออนเอ
อ่ะพี่ก็คิดว่าเฮ้ยไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนใจละไม่ไม่ซื้อไปเธอตอนแรกพี่จะซื้อแล้วค่ะเพราะว่าพอถือเป็นของสะสะที่ระลึกให้ตัวเองอะไรเงี้ย พี่ก็เปลี่ยนใจเพราะว่าเอาไปไว้ที่บ้านแล้วก็มันไม่เดี๋ยวมันจะไม่มีที่นอนนะเพราะว่า อีกอย่างมีน้องๆคอยซื้อของขวัญมาให้พี่อยู่เรื่อยๆด้วยเออพี่ก็เอามานอนกอดนอกจากน้องๆก็มีคนแถวเนี้ยซื้อของขวัญเป็นอะไร ให้นอนกอดด้วยอะไรเงี้ยเออ
คนแถวนี้นะ ใช่สิเราเป็นแค่คนแถวนี้นะ
อะไรวะ
ไปปิดโปรเจกต์ฮะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ตอนนั้นเธอยังไม่ได้เป็นอะไรกับฉันเลยอะ
ขอโทษฮะ
ถึงแม้เตียงกิ๊บจะใหญ่แล้วกิ๊บนอนคนเดียวแต่ว่าก็กลัวว่ามันจะ อันนี้ไปแล้วก็เหลือพื้นที่ของเตียงไว้เผื่อน้องๆซื้อของขวัญมาดีกว่าพี่จะได้เอา นอนไว้นอนกอดได้นะคะถ้าหากซื้ออะไรมาเพิ่มเดี๋ยวของที่น้องซื้อให้จะกลายเป็นระเหตุไปอยู่ในตู้หมดอะไรเงี้ย อ่ะทีนี้พี่ก็เลยตัดสินใจว่าจะไม่ซื้อแล้วก็เดินออกจากร้าน เสร็จ หันมาอีกทีนึง คุณ ดับเบิล กำลังจะซื้อไอ้ตุ๊กตาตัวใหญ่สุดมาให้พี่เฉยเลย พี่แบบ เฮ้ยแล้วคือคุณ W เขาก็ไม่ค่อยจะมีตังค์นะ
คือประเด็นคือไม่มีตังค์ฮะตังค์คือห้าร้อยบาทสุดท้ายผม
คือแบบ อืม
จำได้เลยนั่นคือห้าร้อยบาทสุดท้าย
นั่นแหละแล้วคือสิ่งที่ที่ไม่โอเคก็คือเขาไม่ควรที่จะถ้าหากไม่มีเงินเขาก็ไม่ควรที่จะฝืนตัวเองเพื่อซื้อของเพื่อให้ผู้หญิงประทับใจค่ะพี่ไม่โอเคกับความคิดแบบนี้ ไม่โอเคมากเพราะว่าไม่รู้ดิ รู้สึกผิดอะรู้สึกผิดจริงๆนะ รู้สึกแบบ เฮ้ยทำไมเขาต้องแบบทำอย่างนี้ให้เราด้วยทั้งที่แล้วเขาก็เดือดร้อนคือพี่ไม่ชอบ สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะมันเหมือนพี่สร้างความเดือดร้อนให้เขาอะ
อืม
มันทำให้พี่รู้สึกไม่ดีมากกว่าอีกอย่างที่แย่ที่สุดก็คือเขาซื้อ โลมาสีฟ้ามา
ไม่ไม่ตอนแรกเอาฮาเลยฮะเอาฮาตรงนี้เลยพี่กิตครับผม
เออเดี๋ยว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 เออทีนี้เขาซื้อเขาคือแล้วคือที่แย่ที่สุดคือแบบเขาซื้อตัวโลมาสีฟ้าคือตอนตอนนั้นพี่แบบเฮ้ยคือไปยืนเครียดอยู่ยืนเครียดตรงข้างๆพี่กิต แล้วพี่บอกแล้วมันจะซื้อทำไมวะเนี่ยอะไรเงี้ยเออพี่ก็แบบโอ้ยพี่เขาซื้อมันทำไมอ่ะไม่ทำไมเราต้องซื้อมาด้วยเนี่ยเครียดเลยเนี่ยอะไรเงี้ยพี่กิตบอกไม่เป็นไรรับๆไปเถอะอะไรเงี้ยพี่ก็โอ้โหพี่แล้วดูดิเขาซื้อโลมาสีฟ้ากิ๊บชอบสีชมพูพี่กิตแล้วพี่กิตก็
มีการบ่น
<laughs> แล้วพี่กิตก็บอกเอ้า อะไรวะไอ้หมอนี่ จะซื้อของให้ผู้หญิงที่ตัวเองชอบ ดันไม่ซื้อสีที่ผู้หญิงคนนั้นชอบอีกอะไรเงี้ย เออ
โคตรฮา
แล้วก็เลยพี่ก็เลยบ่นๆว่าคุณครูบอกเขาหน่อยดีว่าเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูได้ไหมเราชอบสีชมพูไม่ได้ชอบสีฟ้า เออแล้วเขาก็เลยไปเปลี่ยน
แต่ แต่ว่าพี่กิตไปบ่นบ่นให้ได้ยินเลยไม่ใช่เหรอ
นะคะ
จำได้พี่กิตไปบ่นให้ได้ยินเลยนะที่พี่กิตบอก
พี่ไม่แน่ใจว่าพี่เขาได้ยินไม่ได้ยินอะไรคือตอนนั้นพี่เอาหัวกระแทกกำแพงอยู่เพราะว่าพี่เครียด หัวปูดเลยตอนนั้น คือแบบมันเครียดจริงๆนะพี่รู้สึกผิดอะพี่ไม่ได้ชอบรู้สึกผิดอย่างนี้เลยอะ
อ่านะฮะหลักสูตรที่สองนะหากว่าเรานะฮะยังดูแลตัวเองไม่ได้ฮะอย่างแรกเลยคือคุณก็ต้องทำให้ตัวเองดูแลได้ก่อนนะ ทางไม่ต้องทางการเงินก็ได้ คุณเอาเป็นทางไอ้นี่ดีกว่า เรื่องความสามารถนะ ตั้งแต่ความคิดหนึ่งนะสองความสามารถการเอาชีวิตรอดฮะ ทำอาหาร เรื่องการใช้ชีวิตประจำวันอะไรก็ว่าไปนะผม มานี้ เรื่องการใช้เงินด้วยฮะ หลักสำคัญที่จะเอาชีวิตรอด
อ่าเรื่องการใช้เงินนี่พี่ซีเรียสมากเลยค่ะคือ คือถ้าคุณไม่มีเงินคุณก็ควรที่จะ เก็บตังเอาไว้ใช้ในยามที่คุณคับขันหรือจำเป็นจริงๆค่ะไม่ใช่แบบ เอามาใช้แบบเนี้ย คือไม่โอเค เอาเงินมาใช้แบบนี้ไม่ได้นะเข้าใจไหมฮะ เหมือนนกอ่ะซื้อทีเด็ดทำไมวะ
ไอซีเดน
ตีตายเลย
แต่นี่ก็ยังมีตังค์เหลืออยู่นะแต่แค่ว่าผมเลือกที่จะ แบ่งๆจ่ายซะมากกว่า
แย่แย่อ่อนแออ่อนแอ
คือสามารถจ่ายรวดเดียวหมดก็ได้ฮะแต่นี่จริงๆแต่ว่า เลือกที่จะเก็บไว้ส่วนหนึ่งด้วยแล้วมีเผื่อเก็บเผื่อกินเผื่อใช้เออสามหลักประกันเนี้ย เผื่อเก็บเผื่อกินเผื่อใช้ ไม่ใช่ว่าเหมารวดเดียว จีจีฮะ จบเรื่องเลยนะ ว่าแต่กำลังไอ้ กระหังเอ้ยกันหัง
กระหังเฉย
กันหลัง กัน กันหังลมเออกระหังลมนะ กะ
หนึ่งสอง
โอ้ยเรียกยาก
สาม
กระหังลมนี่จะเอาไปใช้อะไรไอ้กระหังเนี่ย เจเรียกแหละเรียกอย่างนี้แหละ อ้าวคุณเธอไม่ตอบเนี่ย
กำลังคิดอยู่ค่ะ
งอน แป๊บ
โอเค
มาเร็ว โอ้
หัวหน่อยหัวหน่อย
ทำไร
กังหันลมก็ไว้ใส่พวกมะลงเมล็ดอะไรก็ได้ค่ะ อุ๊ยเสียงอะไร
<laughs>
เธอเอาเต่ามาทำไม
มันคือไม่ใช่เต่านะ ดูหน้ามันสิ
ทาก
ใช่ มาเลี้ยงฮะ มาเร็วมาเร็ว
มันเลี้ยงได้ด้วยเหรอ
บินได้ด้วยเป็นไงบินได้ โอ้ โอ้
ปูรั้วดิ
ไป กูรู้ว่าสักครู่ฮะ ไม่วางน้ำก่อนเหรอ
วางน้ำในรูนี้ด้วยค่ะรูที่พี่ใส่ไว้
เออจับ
หนึ่ง สองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่โอเคโอ้โหพอดีเลยอะ โอเคนั่นแหละค่ะ ตรงนี้จะเป็นแปลงข้าวขนาดใหญ่ยักษ์ปิ๊บปื้ม
ทำไมต้องบิ๊กบึ้มฮะ
มันมันบิ๊กเบิ้มไง
มินิสมอลไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
มินิสมอล
ปูรั้วด้วยค่ะ
สักครู่ครับกำลังหาไม้รั้วอยู่
ไม่ต้องหานกบินเข้าไปแล้วเอาเมาส์กลางจิ้มที่ที่ที่บล็อกที่อยากได้ค่ะแล้วสามารถหยิบออกมาได้เลย
อ้าวเหรอ
อืม เดี๋ยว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 เหนือน้ำเหนือน้ำเหนือน้ำ
ทันทีทันที
แล้วหลังจากนั้น หลังจากนั้นกลับมา ก็มีการเรียกประชุมกันเกิดขึ้น แล้วก็ มีการแบบว่า เนื่องจากว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะ ทั้งหลายๆคนอะ เออเขาสนิทกับ W มากกว่าสนิทกับนก ก็เลยจะมีการ บังคับฝืนใจเกปุรินะคะ ว่า Gibpuri จะเลือกใครถ้าเลือก นกแล้วก็เพื่อนๆจะตัด Gibpuri อะไรเงี้ย ซึ่งคิดว่ามันแบบเอิ่ม ทำอะไรคะเนี่ย
เป็นสะพานข้ามฮะ
ทำไมอะ
เฮ้ สะพานข้าม
แล้วแล้วแล้วยื่นมาไหมอะ
ก็ทำหักเลี้ยวไง
ไม่ไม่ทำตรงนี้ไง
ทำตรงเข้าไปเลยเหรอ
ทำตรงนี้อะไรค่ะเดี๋ยวนะ
อะไร
อ่าบล็อกไม้บล็อกไม้บล็อกไม้สลับไม้สลับ
หายากนัก นี่
เออ อย่างนี้ก็ได้ โน่สวยงาม
เสร็จแล้วแป้งผัก กับกังหันลมหน้าตาแปลกๆนะฮะ สร้างโดยผมเอง
อันนี้จะเป็นฟาร์มข้าวสาลีนะคะอาจจะมีข้าวบาเล่แล้วก็ข้าวอื่นๆจำได้ว่ามีข้าวอยู่หลายชนิดนะ
แล้วก็ตุ้งเกิดมาเป็นโกโก้คัน
อ่า
ไหน
เธอฉันอยู่นี่
โอ้โหวินซะสูงแล้วใครจะเห็นใส่ล่ามแป๊บ
ติงต๊องเดี๋ยวจะมาเล่าฉันได้ไงเรา
แล้วต่อสิคุณเธอที่กลับมาประชุมจำได้แล้ว
อ๋อแล้วก็เพื่อนๆก็บอกให้กิฟเลือกค่ะว่าจะถ้าจะคบเป็นแฟนกันเนาะเพื่อนๆก็จะตัดกิฟคือรู้สึกเหมือนแบบเหมือนมันเป็นความรู้สึกแบบเฮ้ย ทำไมคือเหมือนเขา บอกว่าให้กิฟเลือกคบใครเลยอะจริงๆมันเป็นสิทธิ์ส่วนตัวของกิฟนะ เอาจริงๆว่ากิฟจะชอบใครจะอะไรใครอะ โอเคนะคะนั้นก็เดี๋ยว part นี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าค่อยจะมาเล่าต่อว่า อะไรยังไงอะเนาะ
ครับ
อืม
ที่จริงก็เกี่ยวกับ W ยังไม่จบนะฮะแต่ว่าขอนึกก่อนขอกลับไปนึกก่อนแล้วกัน คือมีอื้อซ่าและ W เนี่ยเป็นคนแบบตัวเต็งเลยฮะเรียกได้ว่าตัวเต็งครับผม ตามมาก็คืออัศวินเอ็นนะผมอันนี้มามาช้าสุดแต่เป็นม้ามืดนะของใจทุกคนนะครับ จีจี
มาช้าสุดได้ไงอะ
คือก่อเรื่องที่หลังสุดไงเรียกอย่างนี้เดี๋ยวก่อเรื่องที่หลังสุด
อ๋อ
แต่ว่ามามามืดฮะ เรื่องไม่ธรรมดาครับผม
เรื่องยิ่งใหญ่มาก
ใช่นะฮะโอเค
มาถึงแบบเล่นครอบคงครอบครัวเลยนะคะ
ได้
อืม
หาเลยนะฮะ โอเคไปครับ ฉะนั้นก็ part นี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกัน part หน้ากับ Minecraft Devil Angel Angel Devil ใน Android นะฮะ
โอเคนะคะ ก็ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อติดตามต่อด้วยนะคะ กดทั้งสองช่องเลย เย่นะคะ ดูในมุมใครไม่ชอบ Resource Pack เอ้ย ใครไม่ชอบเทค เออ Resource Pack ได้ shader ใครไม่ชอบ shader นะคะ
Shader
ก็ไปดูที่ช่องของโทริโทริได้นะ ใครชอบ shader ก็มาดูที่ช่อง Gibpuri ได้นะคะ เพราะบางคนก็มาดูช่องกิฟก็บอกว่าแสงมาแสบตาดูไม่รู้เรื่องหรือมืดไปอะไรเงี้ย
เออ
ก็
ส่วนดวงผมบางคนก็มาบ่นฮะ
อย่างนั้นได้
เรื่องว่าทำไมพี่ไม่สวยเลยอ่ะภาพไม่สวยเลย พี่ลง shader สิพี่ นะฮะโอเคน้องๆไม่ต้องห่วงนะอีกเร็วๆนี้ผมจะทำการ
<laughs>
อ่าเปลี่ยนการ์ดจอนะคุณเธอ
อืม ค่ะ ก็จริงๆนกที่เขาเปลี่ยนช้าเพราะว่าบ่อบ่อจี้ค่ะ
นะฮะ
บ่อจี้ เพราะฉะนั้นเราก็ช่วยช่วยกันดูคลิปของนกโทริโทรินะคะ
สวัสดี
กดไลค์ กด Subscribe นะ จะได้จะได้มีตังค์ไปอัพคอมนั่นเองนะคะ
ใช่นะ อย่าลืมพิมพ์เก้าสิบเก้าเพื่อเป็นส่วนบุญนะฮะ
ใช่ ส่วนบุญส่วนกุศล
ได้บุญมงคลใช่ นะถุย
<laughs> อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้นกโทริโทริด้วยนะคะ
ยังไม่ตายคุณเธอ
<laughs> โอเคค่ะ ก็ ก็พี่ปีศาจจะได้ขึ้นสวรรค์สักทีไง จะได้ไม่ต้องตกนรกหมกไหม
มาขึ้นสวรรค์เมียคนดี
อ๋อ แล้วฉันก็อยู่บนสวรรค์นะ
ดีดีโอเคฮะดีโอเคคุณเธอบนสวรรค์เหรอที่เนี่ยฮะ
อ๋อ ฉันอยู่บนโลกมนุษย์นี่หว่า
ต้องนะ
อืม
สวรรค์ก็มี D D O K นะปีศาจก็มี D D O K เหมือนกันนะ
ดีโอ เคนี่คืออะไรอ่ะ
E D O K อ๋อ E D O K
แปลว่าอะไรอ่ะ
E ดอ
เออ
นะ เข้าใจแล้วนะ
<laughs> โอ เค
E D O K
โอเคค่ะ ก็ไปเลยนะคะ บ๊ายบาย
โอ้โห